สวัสดีค่ะสวัสดีครับค่ะวันนี้เราจะมาทำ ปดไตยผัดไทยผัดไทยนะคะโดยมีเชฟใ,ใหญ่ไอ้บุญเถิงแล้วก็มีผู้ช่วยเป็นยิหลาค่ะส่วนหญ่ใหม่ก็จะนั่งดูอยู่ข้างๆค่ะพี่น้องคะเมื่อกี้เราได้อธิบายไปแล้วนะคะว่าขั้นตอนแรกถึงขั้นตอนสุดท้ายเราทํายังไงบ้างพี่เข้าใจดีไหมคะเข้าใจดีนะคะวันนี้จะทําผัดไทยกุ้งนะคะผัดไทยกุ้งให้ทุกคนทานนะคะโชคดีค่ะ ส่วนน้ำมันพืชไอ้บนเถืงวางไปข้างล่างนะคะโต๊ะมีให้วางก็ไม่วางต้องบอกว่าเรื่องทำอาหารนี้ไอ้บุนเถืองเกแบบยัไม่ค่อยเป็นนะคะพี่น้องคะแกไม่ค่อยถนัดค่ะแล้วกชมกุ้งแก้อน้ไม่ต้องใส

On a pas grave, ça est bon, hein Alors, une poignée, ça te mène, non C'est pas grave. C'est hein Non, il n'a une poignée déjà. Il est qu'il devrait tenir ici, peut-être, mais pas là. Jeu, voilà. temps, pain, ça me joue, oui. je crois. Tu vois, non C'est tout l'idée là-dedans. En mieux. Pour l'instant, c'est pas très vite. C'est à droite, monsieur Oui. On va mettre une cuillère de ça maintenant Ah, c'est fait cuire,

Le mmh. bon, C'est délicieux! Bon. Bon, bon hein? On est aïe. On est trop fort. Est bon, est bon, hein? On est de côté? Voilà, et Très bon, mais les papa! เดี๋ยวอีกสักพักนึงไอ้บุญเถิงก็มาเตะขวดน้ำมันกันทีเลยค่ะชมนะเท่านั้นที่จะใช้ว จะชิมอยู่นั่นล่ละกระทะใหม่แล้วเดอ้อไฟแรงขนาดนี้กระทะใหม่แล้วมัซสั่นเลน เรื่องจัดจานนี้นางถนัดมากคะ่ะนางชอบใส่เยอะจังเลยคะ่ะลูกแล้วจานอื่นจะมีใส่ไหมคะเลยคะับมากมากเลย อีกเมนูหนึ่งก็คือราสเทนดูบวบนะคะชาวคนไทยจะชอบมากแล้วกระทะที่เราผัดบวบเมื่อกี้ไม่ต้องล้างนะคะ ใส่เนยลงไปเลยค่ะใส่ครีมลงไปด้วยนะคะเพิ่มความเข้มข้นค่ะลงลงไปนะคะชีสค่ะ

C'est moi qui l'avons fait. Ah bien, c'est très bien. tout ça et tout. Alors, mis beaucoup Il faut de <laughs> Pas de taille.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  Bon appétit. Bon, bon. Allez, c'est, c'est qu parce que c'est très très bon. Oui. Est-ce oui. que tu sais ce que c'est ça? Tu voilà. oui. peux le lire? Oui. Une tofu. Une tofu. Que le ce soit tofu. Le tofu. Ouais. Ouais. Aurait été maman, il aurait dit 10 sur 10. Mmh. Parce que quand c'est maman qui fait, c'est meilleur. Oh, 10, 10 bon. sur 10, ça n'existe pas. Mmh. Mmh. Tu sais. Pour moi. C'est très bon ce que tu fais. C'est toi tu mets 10 sur 10 en tant que maman. Vas-y, maman, mets-le. Makara, Makara, 음, 잠깐. 한 주간을 모이한 유튜브 봤는데. 슈퍼스타 같은 거 출연하는. 음. 그렇다만. 음. 잠깐. 아까 티아 선창했는데. 네, 맞아요. combien? 잠깐.

เตาเซรอมเ้นาจะไม่ค oh, <you> ่อยสุกเทาแต่ไม่รสชาติใช้ได้เลยค่ะเพราะว่าน้ำซอสผัดไทยอร่อยค่ะพี่น้องคะป็นน

สวยมากค่ะจะออกช่วงนี้แหละค่ะดอกไม้ชนิดนี้จะออกที่หลังเพื่อนนะคะดอกกุหลาบนี่ก็เหี่ยวหมดแล้วค่ะแม่ก็จะมาตัดนะคะจะมาตัดเพราะว่าเป็นทางเดินค่ะเดี๋ยวต้องตัดออกแล้วนะคะผิดกฎนะคะพี่น้องคะผิดกฎไม้ค่ะมันเป็นทางเดินนะคะแม่จะมาไม้นี่ค่ะให้เขามาตัดเมื่อวานนะคะ เราต้องตัดออกนะคะมันขวางทางเดินของคนนะคะที่ผ่านไปมาอันนี้เยไหมตัดรอบบ้านเลยนะคะราคาอยู่ที่300ยูโรไม่แพงมากค่ะส่วนต้นเชอรี่ก็ตัดออกแล้วนะคะนี่ค่ะดูร่วงๆยังไงไม่รู้ค่ะต้นเชอรี่บ้านเยไหมแก่มากแล้วค่ะไม่ค่อยเป็นลูกนะคะก็เลยตัดทิ้งค่ะแล้วย่ไหมจะเอาต้นเชอรี่ต้นใหม่มาปลูกนะคะหรือไม่ก็จะเอาต้นแอปเปิลต้นลูกปัวลูกแพรนะคะมาปลูกค่ะมาปลูกทดแทนนะคะ ให้ช่างมาตัดนะคะรอบบ้าน3 0 0รอยูโรค่ะพร้อมกับเก็บเศษไม้อะไรไปทิ้งให้เราหมดทุกอย่างเลยนะคะเราเอาเศษไม้ไปทิง้งเขาไม่ให้เอาไปทิ้งป่านะคะ <c ười> เอาไปทิ้งตรงที่ที่เขาให้ทิ้งนั่นแหละคะ่ะตรงที่ยัยไหมเอาน้ํามันไปทิ้งนั่นแหละคะ่ะ <c ười> กฎหมายของเขาะคะ่ะแล้วก็ต้นเชอรี่ที่ตัดออกไปนะคะให้เขาตัดให้ในราคา200ยูโรค่ะแล้วเขาก็ขนไม้ไปทิ้งนู่นแหละคะ่ะตรงที่เขาให้ทิ้งเลยนะคะกําแพงต้องสูงไม่เกิน2เมตรนะคะกฎหมายเขาบอกค่ะเพราะว่า ถ้าเกิดสูงเกิน2เมตรเพื่อนบ้านนะคะก็จะไม่ได้รับแสงแดดโดยเต็มที่นะคะปิดบังบทบังวิวทิวทัศน์ของเพื่อนบ้านนะคะผู้ตรวจการนะคะอันนี้ก็คือรอปภออบ้านยายให,หมค่ค่ะนางชอบนางชอบเดินไปเดินมาตรวจตราความสงบเรียบร้อยนะคะหนึ่งสองตัวอ้วนขึ้นนี่ปุูบ อย่าไปนะใช่แล้วเเอา้านางร้อนกับพี่น้องขาช่วงนี้นางไม่ค่อยเข้าบ้านค่ะเพราะว่าอากาศร้อนนางก็จะเดินไปไหนก็ไม่รู้ค่ะเดินไปเดินมาแล้วก็มานอนกลิ้งอยู่พื้นปูนประมาณนี้ค่ะเพราะว่านางร้อนส่วนหน้าหนาวอากาศก็จะหนาวนานงก็ชอบอยู่บ้านค่ะ